ถ้าสามีไม่ให้เงินเลี้ยงดูเมีย และลูกๆแล้วยังเอาเงินเมียไปใช้อีกเราจะมีวิธีบอกเขาอย่างไรให้เขารู้และเข้าใจ อันนี้จะได้นะซีฮะ ผู้หญิงจะได้สบายใจ
คือ คือหน้าที่ของฝ่ายชายเนี่ย ต้องจ่ายนะฟะกอฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติฮ์ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบและทุกคนจะต้องถูกสอบในหน้าที่ความรับผิดชอบนั้น วัรรอจุลุ สำหรับชายหน้าที่ที่อิสลามวางไว้คืออะไร หานะฟะกอฮ์ค่าใช้จ่ายมาให้ กับครอบครัวอิสลามวางไว้แล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าดิรฮัมุนหนึ่งดิรฮัมหนึ่งถ้าถ้าบ้านเราก็หนึ่งบาทนะนะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่า
อัมฟักตะ ลิอาลิอาลีฮิ
ลิอาลี
ดิรฮัมหนึ่งหรือหนึ่งบาทเปรียบบ้านเราเนี่ยนะ ที่จ่ายให้กับครอบครัวเนี่ยยังดีเสียกว่าที่จะเอาไปทำ บริจาค จ่ายให้กับครอบครัวเพราะอันนี้เป็นหน้าที่ที่จะต้องจ่ายส่วนเรื่องของการบริจาคโดยทั่วไปอันนั้นเป็นสุนนะห์
อืม
แต่เรื่องของครอบครัวเป็นวาญิบวันนี้หลายคนไม่รู้ บริจาคเยอะแต่ครอบครัวไม่บางคนเนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์อามัดกับเพื่อนกับฝูงเท่าไรเท่ากันเท่าไรเท่ากันแต่กับเมียเนี่ยนะให้ร้อยหนึ่ง เธอ ซื้อปลาช่อนมา
นะเว้ย
วันนี้อยากกิน
ร้อยหนึ่งอะนะ
อยากกินปลาช่อนผัดขึ้นช่าย
มาโว้ย
แล้วก็ดูน่องไก่มาด้วยนะเดี๋ยวเอาน่องไก่มาทอดอืมแล้วก็
ผลไม้มาด้วย
ผลไม้ขนมขนมหวานมาด้วยอืม
ชอบ อ่า อ่า
ให้ร้อยหนึ่ง อัลลอฮ์
ตัดสังกะสีนะให้มันกิน แหมมันคนยาวสังขยาด้วยนะเอาสังกะสีนะให้มันกินอืมอืม
อืม กระเม็ดกระแมกับเมียเนี่ยอือหือแต่กับเพื่อนฝูงเท่าไหร่เท่ากันอันนี้ไม่ถูกนะ
เออ
เพราะว่าหน้าที่หน้าที่ที่เราจะต้องดูแลคือค่าใช้จ่าย
อืม
ให้กับครอบครัว ให้กับลูกเมียนั่นเป็นภาระหน้าที่
ตอนนี้ตอนนี้มันอย่างนี้สิอาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้ ตอนนี้ว่ามันยังขายนกไม่ได้
นกพิการมัน นกอะไร
เช้ามามันก็ ตู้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  เสียงใหญ่เสียงเล็กเสียงกลาง ไอ้ประหลอดจุกอะ
อืม
ไอ้บางเมื่อไรจะให้ตังค์ฉันล่ะยังขายนกไม่ได้สามปีเลยยังยังขายไม่ได้เลย
ก็เอานกลงหม้อก็เลยหมดเรื่อง อืม
บาปไหมอย่างเงี้ยจะบาปไหม
คือ เราอย่าทิ้งหน้าที่หลัก เมื่อเรานะทิ้งหน้าที่หลักนะฮาราม
ฮารามนะ
ฮารามเพราะทิ้งหน้าที่หลักเพราะว่า นะไม่ไม่ไม่ดูแลแต่นี้ถ้าในในสภาพของสังคมปัจจุบันเศรษฐกิจมันไม่ดีเราทำมาหากินเอ้า
ครับ
ได้เท่าไหร่เท่านั้นไม่ก็ไม่ได้หมายความว่า
ครับ
นี่อะไรนะ วางเงื่อนไขว่าทุกสิ้นเดือนต้องทองหนึ่งบาท แหมโว้ยแล้วไอ้บังจะเอาที่ไหนกันล่ะ
เออ
อย่าตั้งเงื่อนไขในสิ่งที่ มันเกินเกินความสามารถเพราะเศรษฐกิจในช่วงนี้มันอัลลอฮ์มัน
เกินความจริง
เพราะงั้นเราทำมาหาได้เนี่ยสุดความสามารถเนี่ยตรงนี้ไม่ได้มีความผิดละแต่ไอ้ประเภทกูไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ดูแลรับผิดชอบอันนี้ฮารามละ
ฮารามมีโทษแล้วนะ
อ่ามีโทษละ
ครับ
ตอนนี้ ให้สุดบรรดาสุภาพสตรีไว้หน่อย ในเรื่องของผู้หญิงผู้ชายอย่าฟังนะ ผู้ชายตกลงก่อนอย่าฟังนะ เรื่องของผู้หญิงอ่ะโอเค
ปิดให้แซดเลยนะ
ปิดเลยปิดให้สนิทอ่าเดี๋ยวบอกให้
ปิดให้แซด
ฮินดนมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกอินนะอบาซุฟยานสามีของฉันน่ะนบี อบาซุฟยานสามีของฉันน่ะรอจุลุนชะฮีฮุนเป็นคนขี้เหนียวเหลือเกินนบี ฮัลอะลัยยะ ฮัลอะลัยยะจุนาฮุนอันอาคุซะมินมาลิฮิฟิสซิร บาปไหมนบีถ้าฉันจะไปจิกตังเขามาน่ะ
อย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวบังได้ยิน
เออ นี่เขาไม่ได้ฟังหรอกนะทางฝั่งเนี่ย ถ้าฉันจะไปจิก ไปเอาทรัพย์ของเขามาโดยที่เขาไม่รู้อ่ะบาปไหมนบีนบีตอบว่าไง คูซี ไปเอาสิ
เก็บสตังค์ให้ดีเลยนะต่อจากเนี้ย เออ
ไปเอาสิ
อืม
อันติวะบานูกิมายักฟีกิฟินมะรูฟ เธอกับลูกๆของเธอน่ะ ท่านนบีพูดยังไงเธอกับลูกๆน่ะจะต้องได้รับปัจจัยในสิ่งที่มัน
พอเพียง
พอเพียงและพอประมาณนะ
อ่า
พอประมาณดูที่ความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่เอาเอามาเอาค่ากับข้าววันนี้เอาลูกไปโรงเรียนเท่านั้นเอา อย่างนั้นได้ไม่เป็นไรแต่ไม่ได้หมายความว่ามีเท่าไหร่เอาหมด ไม่ใช่ตอนนี้สังคมในบ้านเรามันกลับขั้วกันอาจารย์อามัด
อืม
พอสิ้นเดือนมามันริบหมดเลย
อืม
แล้วจ่ายให้บางยี่สิบ มันคำนวณเดี๋ยวกลัวออกนอกทางอ้าวนี่แก๊สมีอยู่แล้วน้ำมันพอแล้วไม่ต้องเติมเอาไปยี่สิบ
ดูอะไร
เราเรา เราต้องขอมัน
อะไรนะ ดูวโก ใช่ป่ะ ถูกป่ะ Dua puluh kok
ดูพูดละ
apa Oh, terima kasih banyak.
มั่วดิ
อะไรละหมวกพยายามแล้วมันไม่จำอ่ะถามแล้วผมไม่ได้ไปรอผมพยายามถามแล้วมันก็ลืมไงทำไง
มั่วมั่วมั่วไปทุกสถานการณ์ อืม
กระโปะกระโปะแดมอ่ะปะ เลิกดีกว่ามั้งเขาให้เลิกแล้ว
อ่ะตอนนี้ตอนนี้คือคือทั้งสองฝ่ายนะหน้าที่ที่จะต้องดูแลซึ่งกันและกันเอาฝ่ายหญิงก็มีหน้าที่นะ
อืม
ฝ่ายหญิงวัลมรอะตุมัสอูลียะตุนที่ท่านนบีบอกผู้หญิงเนี่ยก็มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบและก็จะต้องถูกสอบเหมือนกัน
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายอย่างเดียวอ้าวผู้หญิงมีหน้าที่อะไรดูแลบ้าน และดูแลลูกๆนั่นลูกๆของสามีนะ
อืม อืม
ดูแลบ้านและดูแลลูกๆนั่นคือหน้าที่หลักอย่าทิ้งหน้าที่หลักแล้วไปเอาหน้าที่รองผู้ชายหน้าที่หลักคืออะไรดูแลครอบครัวอย่าทิ้งหน้าที่หลักแล้วไปเอาอะไรก็ไม่รู้
อืม
ตามมาเป็นบรรทัดฐานเพราะงั้นทุกคนทำหน้าที่หลักตามที่ศาสนาให้กำหนดไว้เนี่ยให้สมบูรณ์ซะก่อนอ้าวหน้าที่เสริมอะไรจะว่ายังไงไปก็ว่าไป